ได้เวลารีวิวงานกล้อง Honor Magic V ห้า นี่คือมือถือจอพับที่หลายๆคนน่าจับตามองว่าเป็นมือถือจอพับที่บางที่สุดในโลก แต่เรื่องงานกล้องนั้นก็จัดได้ว่าน่าสนใจครับ เพราะว่าให้ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลถึง สอง เลนส์นั่นคือเลนส์หลักและก็เลนส์ ultra wide ส่วนเลนส์ Periscope นั้นอัปเกรดเป็น หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ซึ่งก็มาพร้อมกับการซูมไกลสุด หนึ่งร้อย เท่าแบบ เอ ไอ Super Zoom ซึ่งเป็นตัวเดียวกันที่ใช้ใน Magic เจ็ด Pro และ Honor สี่ร้อย Pro ซึ่งแน่นอนครับว่างานกล้องรอบนี้ที่เป็นมือถือจอพับจากทาง Honor นั้น เกรดจากเจนที่แล้วได้อย่างดีเลยทีเดียว รวมไปถึงในเรื่องของฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ใส่เข้ามานั้น จัดได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว หลังจากที่ผมไปลองเล่นมาร่วมๆหนึ่งสัปดาห์เต็มๆต้องบอกกันเลยนะครับว่า Honor Magic V ห้า เปลี่ยนความคิดในเรื่องของมือถือจอพับไปได้เลย ไม่ใช่เพราะแค่เรื่องความบางเท่านั้น แต่ว่าเรื่องงานกล้องนั้นเรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดใหม่ที่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกใจผมมากๆเลย แต่จะน่าสนใจขนาดไหน คลิปนี้เราจะพาไปรีวิวเจาะลึกกันครับ เปิดตัวมาได้สักพักแล้วนะครับกับ Honor Magic V ห้า ซึ่งคลิปที่คุณได้ดูต่อไปนี้เนี่ยการันตีเลยครับว่าวางขายอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วกับราคาค่าตัว ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกับความจุเดียว แรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ในราคาเรทนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามีคู่แข่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจอยู่นั่นก็คือพี่แซมครับ Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด ซึ่งก็อัปเกรดมาใช้เลนส์หลัก สอง ล้านพิกเซล แต่ในขณะที่ Honor นั้นเลือกที่จะใช้ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ทั้งเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ ultra wide ในชุดกล้องหลัง แต่ก็มีการอัปเกรดในเรื่องของเลนส์ Periscope ที่ให้ความละเอียดสูงถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เมื่ออัปเกรดมาสักขนาดนี้นี่แหละครับที่เราจะมาเจาะลึกครับว่าทำไม Honor Magic V ห้า ถึงเป็นมือถือจอพับที่หลายคนน่าจับตามองไม่ได้มีดีแค่เรื่องความบาง แต่เรื่องงานกล้องนั้นถือได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งก่อนที่เราจะพาไปดูภาพตัวอย่างเต็มๆกันนะครับ เราไปดูกันครับว่าสเปคชุดกล้องหลังและกล้องหน้าของ Honor Magic V ห้า มีอะไรกันบ้าง ชุดกล้องหลังของ Honor Magic V ห้า ประกอบด้วยเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ของ OmniVision โอ วี ห้าสิบ อี ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้าหก นิ้ว พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส ในตัว ค่าเร็วแสง f-stop หนึ่งจุดหก เลนส์ Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าองศา พร้อมกับระบบ Auto Focus ที่สามารถถ่ายโหมด macro ได้ และเลนส์ Periscope หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ของ OmniVision โอ วี หกสิบสี่ บี ขนาดเซ็นเซอร์ครึ่งนิ้ว ค่าเร็วแสง f-stop สองจุดห้า รองรับการซูม Optical ระยะ สาม เท่า และซูมดิจิทัลสุด หนึ่งร้อย เท่าด้วย เอ ไอ Super Zoom โดยมีการสั่น โอ ไอ เอส ใส่เข้ามาให้นะครับ ในขณะที่กล้องหน้าแบบเจาะรูทั้งจอด้านนอกและด้านในจะมาพร้อมกับความละเอียดรวมกัน ยี่สิบ ล้านพิกเซล ก็คือพูดง่ายๆว่ากล้องตัวด้านนอก ยี่สิบ อีกด้านในก็ ยี่สิบ รวมเป็น สี่สิบ ล้านพิกเซล ซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถถ่ายเซลฟี่จากทั้งชุดกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าทั้งในส่วนของจอด้านนอกแล้วก็จอด้านในจาก Magic วี ห้า ได้ อันนี้ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปดูกันครับว่างานกล้อง เอ้ย ลืมบอกไป ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังได้ในส่วนของ Harcourt Studio ที่เป็นฟิลเตอร์ใส่เข้ามารวมถึงฟิลเตอร์ฟิล์มที่หลายคนชื่นชอบใน สี่ร้อย Series ก็เอามาใส่ในรุ่นนี้ด้วยนะครับ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูภาพตัวอย่างทั้งงานภาพนิ่งและวิดีโอจาก Honor Magic วี ห้า ครับ
วิดีโอกล้องหลังของ Honor Magic วี ห้า นะครับ ถ่ายที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม per second ซึ่งเป็นความเร็วสูงสุดนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายได้ครบทุกระยะเลนส์ อย่างนี้คือ ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ ใช่ไหมฮะ เราก็สามารถกดซูมได้เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ เป็น สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ นะครับ นี่ frame rate ลื่นไหลมากจริงๆ บอกเลย อันนี้คือวิดีโอกล้องหน้าของ Honor Magic วี ห้า นะครับ ถ่ายที่ความเร็วสูงสุด โฟร์ เค สามสิบ เฟรม แต่ว่าผมลองเป็น Full เอช ดี หกสิบ ดู โหแบบ frame rate ลื่นไหลมาก คืออย่างน้อยได้ หกสิบ เฟรม ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนี่คือดีมากเลย แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าเป็นกล้องหลังเนี่ย ลองปรับ setting เป็น Full เอช ดี หกสิบ คือลื่นไหลพอๆกับ โฟร์ เค หกสิบ เลย แต่ โฟร์ เค หกสิบ เนี่ย มันจะได้ความคมชัดที่มากกว่า เอาไว้เล่นบนจอใหญ่นี่คือสบายเลย
ถ้าใครเคยใช้ Honor Magic วี ทรี มาก่อนแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไม Magic วี ห้า ถึงดีกว่า Magic วี สาม ตอนนี้คำตอบง่ายๆคือเป็นการอัปเกรดในเรื่องของชุดกล้องหลังที่รู้สึกว่า เอ้ย มันน่าสนใจอย่างมาก ความน่าสนใจอย่างแรกคือการอัปเกรด Lens Periscope นะครับ จาก ห้าสิบ ล้านมาเป็น หกสิบสี่ ล้าน แล้วก็เลือกใช้เซ็นเซอร์ตัวเก่าตัวเก่งที่ใช้กันมานานนมแล้วนั่นคือ OmniVision โอ วี หกสิบสี่ บี อย่างที่บอกไปครับว่ามันนานนมก็จริงแหละ แต่ว่ามันยังดีอยู่ในช่วงปี สองพั ยี่สิบห้า ถึงแม้ว่าณวันนี้ตัวที่เป็นเลนส์ Periscope เนี่ยจะให้ ห้าสิบ ล้านพิกเซล หรือไม่ก็บางตัวเนี่ยให้มา สองร้อย ล้านพิกเซล แต่สำหรับตัวนี้ หกสิบสี่ ล้านถือว่ายังคงเป็นเลนส์ Periscope ที่ถ่ายซูมเก่งซูมไกลแม้กระทั่งการถ่ายบุคคลที่เรียกได้ว่าสามารถต่อยอดเพิ่มอีกระยะหนึ่งถึง หกเอ็กซ์ ได้เลยทีเดียว ส่วนอีกหนึ่งเลนส์ที่ผมชอบมากคือเลนส์ Ultra Wide ครับ จาก สี่สิบ ล้านพิกเซลใน Magic วี ทรี คราวนี้อัปเกรดเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลใน Magic วี ห้า สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือในส่วนของเลนส์ Ultra Wide มาพร้อมกับระบบ Auto Focus ที่สามารถเจาะเข้าวัตถุได้ใกล้โดยไม่ต้องใช้โหมด macro เลย เรียกได้ว่าเป็นการนำเอาของดีจากรุ่นเรือธงอย่าง Magic เจ็ด Pro เนี่ยมาใส่ในรุ่นนี้ ก็เลยได้ความเป็น tele macro ทั้ง เลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ Periscope ซึ่งทำออกมาดีงามเลยทีเดียว แต่หลายคนจะน้อยใจนะครับว่าแล้วเลนส์หลังมันดีหรือเปล่า มันก็ดีครับเพียงแต่ว่าด้วยขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้าหก นิ้วเนี่ย เอาจริงนะ ผลลัพธ์ที่ออกมาเมื่อคุณจะถ่ายตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนเนี่ย ยังไงยังไงงานกล้องของฝั่ง Honor ยังทำได้ดีเหมือนเดิม ตัวนี้ไม่บอกว่าเป็นของ OmniVision ที่เป็นรหัสเซ็นเซอร์ตัวไหนนะ แต่จากตัวที่เป็นขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้าหก นิ้วเนี่ย ผมเชื่อเลยครับว่า เอ้ยทำออกมาดี แต่มารู้อีกที มันคือตัวเดียวกับ นี่ Oppo Reno สิบสี่ Pro <laughs> เซ็นเซอร์คล้ายๆกันเลยครับ โอ วี ห้าสิบ อี ดังนั้นจะบอกเลยว่า มือถือจอแท่งบาร์ตัวเนี้ย ถ่ายภาพเก่ง จอพับก็เก่งไม่แพ้กัน ซึ่งอันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยนะครับว่า เราเป็นคนชอบกล้องของฝั่ง OmniVision อยู่แล้ว แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ของเขาถือว่าทำออกมาดีขึ้นต่อเนื่องเลย ซึ่งรอบนี้ก็ยังทำได้ดี ถ่ายออกมาคือเอาพูดตรงนะ ผมชอบอะ skin tone ของเขาถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วก็ถ่ายออกมาเอามาลงโซเชียลคือสบายๆเลย ส่วนเรื่องงานซูมไกลอย่างที่บอกไปนะครับว่าการซูม หนึ่งร้อย เท่าของ Honor Magic วี ห้า เนี่ยทำได้เหนือกว่า gen ที่แล้วอย่างมากจำไม่ได้ว่า gen ที่แล้วเนี่ยซูมได้กี่เท่าแต่ gen นี้คือซูมสุดร้อยเท่ามี เอ ไอ Super Zoom ใส่เข้ามาด้วยคือ perfect ครับ แต่ผลลัพธ์ที่คุณได้เห็นภาพตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้อาจจะรู้สึกแบบ เฮ้ยทำไมมันยังไม่ชัด ก็ต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับว่าการซูมของระบบ Honor เนี่ย มันไม่เหมือนกับแบรนด์ vivo กับ Oppo ที่มันจะมีฮาร์ดแวร์ในการประมวลผลภาพภายหลัง แต่ของ Honor จะพิเศษตรงที่ว่ามันใช้เครือข่ายสัญญาณพวก ห้าจี พวก Wi-Fi ในการประมวลผล ก็เลยผลลัพธ์ที่ออกมาค่อนข้างจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าสิ่งที่ภาพรวมออกมาตรงนี้สำหรับในเรื่องของงานกล้องเนี่ยต้องยอมรับว่ายังไงซะ เรื่องการซูมไกลเนี่ย Honor ก็ยังทำได้ดี พอๆกับฝั่งของ Oppo กับ Vivo แต่อันนั้นสองแบรนด์เนี่ยเขาสุดทางของเขาเพราะฉะนั้น Honor เนี่ยเชื่อว่าหลังจากนี้ใน gen ต่อๆไปที่เป็นตระกูล Magic Series เนี่ยน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้เราได้ตื่นเต้นกันอีกอย่างแน่นอน ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ให้มา ยี่สิบ ล้านพิกเซลทั้งกล้องหน้าที่เป็นจอด้านนอกกับจอด้านในเนี่ยถามว่ามัน work ไหม work ขึ้นครับ คืออย่างน้อยถามว่าอยากได้ความละเอียดสูงไหมอยากแต่เข้าใจครับ ยี่สิบ ล้านพิกเซลเนี่ย มันเหมาะกับการถ่ายเซลฟี่และเหมาะกับการใช้เป็นวิดีโอคอลในการประชุมได้ ซึ่งอันนี้ถือว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนทำงานอย่างแท้จริง แต่สำหรับเราเองนะ ในฐานะสาย content creator อาจจะรู้สึกว่า อืม มันจะ work หรือเปล่านะ กับการถ่ายกล้องหน้า ทั้งจอด้านนอกกับจอด้านในคำตอบง่ายๆคือ มันก็แล้วแต่คนจะชอบแหละว่า เราจะชอบแบบไหนมากกว่ากัน แต่เอาเป็นว่าอย่างน้อยได้กล้อง ยี่สิบ ล้านพิกเซลที่ถ่ายเซลฟี่สวย ถ่ายออกมาดี ถ่ายออกมามีลูกเล่นใส่เข้ามาเยอะขนาดนี้ถือว่า perfect แล้วนะครับ ส่วนงานวิดีโอไม่ต้องสืบครับ โฟร์เค ทั้งกล้องหลัง หกสิบ เฟรม และกล้องหน้าแบบ สามสิบ เฟรม เป็นวิดีโอ โฟร์เค ที่ผมชอบมาก แล้วชอบในความรู้สึกที่ Honor เลือกที่จะใส่ลูกเล่นงานวิดีโอแบบสุดทางค่อนข้างเยอะ มีให้เลือกใส่ LUT มีในเรื่องของการตัดเสียงรบกวน คืออะไรต่างๆ นานาที่รุ่นเรือธงมือถือรุ่นเรือธงในยุคนี้มี Honor เอามาใส่ให้ ใช่ครับ มันคือมือถือจอพับ แต่ว่าเอาสเปคเรือธงจากมือถือจอแท่งบางเนี่ยมาใส่ในรุ่นนี้ ซึ่งถือว่าทำให้งานกล้องในส่วนของวิดีโอเนี่ยทำออกมาดีเกินคาดเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของฟีเจอร์ เอ ไอ อันนี้เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าเขามี เอ ไอ Image to Video ใส่เข้ามาให้ ใช่ครับ มือถือจอพับมี เอ ไอ Image to Video แล้ว แต่เราไม่ได้ลองเล่นนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมเคยทำคอนเทนต์ที่ผมไปลองเล่นตัว สี่ร้อย Pro แล้วล่ะ ลองไปย้อนดูกันได้ แต่ว่าในส่วนของรุ่นนี้ Magic วี ห้า มี เอ ไอ Image to Video ใส่ให้ มีฟีเจอร์ เอ ไอ ในเรื่องของ เอ ไอ Eraser มี เอ ไอ Upscale มี เอ ไอ Outstanding <laughs> จำไม่จำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่ว่ามันสามารถขยายภาพจากที่เราถ่ายปกติได้ มีในเรื่องของการลบเงาลบวัตถุเอยมีลบกระจกสะท้อนคือ เอาพูดง่ายๆอ่ะฟีเจอร์งานกล้องของ Honor เนี่ย ที่เป็นตัว เอ ไอ เอาไว้ตกแต่งภาพต่างๆแทบไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มเติมเลยครับ Honor ใส่มาให้แล้ว แล้วก็แนวโน้มว่าหลังจากนี้จะมีการอัปเดตเพิ่มขึ้นในอีกอนาคต ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ Magic วี ห้า รุ่นนี้ไปถือว่าคุ้มเลยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณซื้อในช่วงเวลาในช่วงของการเปิด Pre-order เนี่ยผมว่ามันคุ้มแหละ แต่ถ้าเกิดใครใช้จาก Magic วี ทรี มาก่อน ไม่เป็นไร รออัปเดตได้ เพราะว่ายังไงซะตัวมือถือเรือธงเนี่ย คุณอัปเดตได้ใช้อย่างยาวๆ อย่างน้อยประมาณ ห้า ปีขึ้นไปได้เลยนะครับ จุดขายของ Honor Magic วี ห้า คือความบางครับ ถ้าเกิดกางหน้าจอออกมาจะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตร แต่ถ้าเกิดพับหน้าจอเข้ามาจะมีความหนาอยู่ที่ แปดจุดแปด มิลลิเมตร ส่วนน้ำหนักนั้นถ้าเป็นสี Ivory White จะอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด กรัม แต่ถ้าเป็นสีอื่นๆเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง กรัมเท่านั้น ส่วนความบางเมื่อกางหน้าจอออกมาก็จะเพิ่มเล็กน้อยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ก็คือ สี่จุดสอง มิลลิเมตรนั่นเอง ตัวของบานพับก็ใช้เทคโนโลยี Honor Super Steel Hinge นะครับ ซึ่งทนทานต่อแรงกดได้ดีขึ้นอยู่ที่ สองพันสามร้อย เอ็ม พี เอ และผ่านการทดสอบพับหน้าจอจากห้องแลบมาแล้วมากกว่า ห้าแสน ครั้ง หากเราสมมุติว่าใน หนึ่ง ปีเนี่ยเราพับกันประมาณเกิน หนึ่งร้อย ครั้งขึ้นไป เท่ากับว่าเราอยู่ได้นานอย่างน้อยประมาณ ห้าถึงสิบ ปีนะครับ เพราะฉะนั้นการันตีได้เลยว่าตัวบานพับนั้นแข็งแรงทนทานไม่มีหักงอแน่นอนครับ กันน้ำกันฝุ่นอัปเกรดเป็น ไอ พี ห้าแปด และ ไอ พี ห้าเก้า กันฝุ่นได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ากันน้ำแบบสุดทางเลยทีเดียว ต่อให้คุณใช้งานช่วงหน้าฝนโดนฝนอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับ ตัวหน้าจอของ Honor Magic V ห้า มาพร้อมกับจอแบบ แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี สำหรับจอด้านนอก ส่วนจอด้านในก็ให้เป็นจอ โอ แอล อี ดี เช่นกันนะครับ มาพร้อมกับขนาดที่แตกต่างกันนั่นก็คือจอด้านนอกเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียดระดับกึ่งๆ หนึ่งจุดห้า เค Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ค่าความสว่างสูงสุด ห้าพัน นิต และยังครอบทับด้วยกระจก Honor Anti Scratch Nano Crystal Shield ซึ่งเป็นกระจกหน้าจอเวอร์ชันใหม่ที่ทนต่อรอยขีดข่วนได้ดีกว่าเดิมถึง สิบห้า เท่า ส่วนจอด้านในเป็นจอ โอ แอล อี ดี เหมือนกัน แอล ที พี โอ เหมือนกันเด้เลยนะครับ แต่ว่าขนาดใหญ่ครับ ประมาณเกือบ แปด นิ้ว ความละเอียดก็ล่อไป สอง เค plus ความสว่างก็อัปเกรดขึ้นเป็น ห้าพัน นิต แล้วก็ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เหมือนเช่นเคย ที่สำคัญเสริมความแข็งแกร่งด้วยนะครับสำหรับจอด้านในก็คือได้ในส่วนของ Aluminium Coating Film Non-Newtonian Film แล้วก็ Carbon Fiber ทำให้คุณสามารถใช้ Honor Magic V ห้า ไม่ว่าจะจอด้านนอกหรือจอด้านใน ด้วยความแข็งแกร่งทนทานแล้วก็ความคมชัดของตัวหน้าจอครับ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น plus และ Dolby Vision ชมคอนเทนต์ผ่านแอปสตรีมมิ่งได้อย่างเต็มตาเต็มอารมณ์บนความเร็วสูงสุด โฟร์ เค เอช ดี อาร์ เท็น plus ลำโพงคู่เป็นแบบสเตอริโอนะครับ เพิ่มกำลังขับเสียงได้สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คิดถูกครับที่ Honor เลือกใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Elite มาใส่ในรุ่นนี้ เพราะว่าชิปเซ็ตบนสถาปัตยกรรม สาม นาโนเมตรนั้นให้ speed clock สูงสุดถึง สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์เลยทีเดียว จับคู่กับ RAM สิบหก กิก แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และ ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ จะเปิดกี่แอปก็เอาอยู่ จะเล่นเกมก็ลื่นไหล จะใช้งานทั่วไปทำงานทั่วไปไม่มีปัญหา เพราะตัวเครื่องก็ไม่ได้ร้อนมาก ความเร็วแรงก็ยืนหนึ่ง ที่สำคัญระบายความร้อนออกมาดีเลยทีเดียว เพราะว่าเขาใส่ระบบระบายความร้อนที่ซ่อนอยู่ในตัวเครื่อง ซึ่งเอาจริงๆนะ แบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะเกือบ หกพัน มิลลิแอมป์ แต่ว่าจัดการความร้อนได้ดีเลยทีเดียวครับ และยิ่งไปกว่านั้นครับ Honor Magic V ห้า ยังรองรับ Honor Magic Pen ทั้งจอด้านนอกและจอด้านใน ใช้งานง่ายๆ ขีดเขียนอะไรต่างๆ จดโน้ตสบายๆเลยครับ แบตเตอรี่อย่างที่บอกไปนะครับ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ ใช้งานข้ามวันสบายๆ พร้อมกับชาร์จไวผ่านสาย หกสิบหก วัตต์ และไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ยิ่งไปกว่านั้นในเรื่องของระบบปฏิบัติการการันตีเลยครับว่า Honor จะอัปเดตตัวของระบบปฏิบัติการอย่างน้อย ห้า เวอร์ชัน และ patch ความปลอดภัยถึง เจ็ด ปีด้วยกัน เรียกได้ว่าซื้อเครื่องนี้เครื่องเดียวคุณใช้ยาวไปจนถึงอีก ห้า ปีข้างหน้าแล้วค่อยซื้อใหม่ได้เลยนะครับ ส่วนฟีเจอร์ เอ ไอ ก็ใส่เข้ามาจัดเต็มอย่างที่บอกไปนะครับว่ามีในเรื่องของการตกแต่งภาพ มีเรื่องของการใช้งาน Gemini Live มีในเรื่องของการใช้ เอ ไอ Toolbox การแปลภาษาแล้วก็อีกหลายอย่างมากมาย ซึ่งผมก็พูดไปแล้วในตอนรีวิวเมื่อกี้ แต่ว่าความจริงยังมีอีกเยอะนะครับ แนะนำว่าไปลองเล่นที่หน้าร้านเถอะ แล้วคุณจะชอบเหมือนผมนะครับ สรุปภาพรวมของ Honor Magic V ห้า กับราคาค่าตัว ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กับความจุเดียว แรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ที่มีให้เลือกถึง สาม สี คือสีทอง สีขาว และสีแดงนั้น ต้องยอมรับว่านี่คือมือถือจอพับที่ไม่ได้แค่ทำความบางที่สุดในโลกเท่านั้น แต่ว่าเป็นงานกล้องที่จัดว่าดีที่สุดในรอบปีนี้ของ Honor เพื่อเป็นการตอกย้ำอีกครั้งนะครับว่าปีนี้เป็นปีทองของ Honor อีกปีหนึ่งที่ทำผลงานมาดีโดยตลอดทั้ง Magic เจ็ด Pro สี่ร้อย Pro และตัวนี้ก็จัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมฟันธงได้เลยครับ ขายดีอย่างเทน้ำเทท่าแน่นอน